เรื่องตายทั้งกลม มีหญิงสาวคนหนึ่งเธอชื่อว่านวล เธอเป็นเด็กต่างจังหวัดที่มีฐานะยากจน หลังจากที่เธอเรียนจบมัธยมม.ปลาย ด้วยเกรดเฉลี่ยของเธอค่อนข้างดี และตัวเธอเองก็ได้ลังเลใจอยู่นาน ว่าจะศึกษาต่อมหาวิทยาลัย ณ ตอนนั้นด้วยทางบ้านของเธอไม่มีเงินพอที่จะส่งเธอเรียน แต่ถ้าเธอเลือกที่จะเรียนต่อ เธอก็ต้องเรียนไปด้วยและทำงานไปด้วย จนกระทั่งนวลได้ตัดสินใจ เลือกที่จะเรียนต่อเพื่อเพิ่มโอกาสให้กับตัวเอง และในอนาคตข้างหน้า ถ้าเธอเรียนจบมหาวิทยาลัย จะได้มีงานทำที่มีค่าตอบแทนที่สูง จากนั้นเธอจึงได้ย้ายเข้ามาเรียนต่อในมหาวิทยาลัยในเมืองกรุง เพื่อจะทำให้ตัวเองมีการมีงานที่มั่นคง และมีเงินเดือนสูงๆ พอที่สามารถจะเลี้ยงปากเลี้ยงท้อง คนในครอบครัวของเธอให้อยู่สุขสบายและไม่ลำบากอีกต่อไป หลังจากนั้นเธอก็ได้เดินทางเข้ามาในเมือง เพื่อมาติดต่อที่เรียน จากนั้นเธอก็ได้มองหาที่พักที่อยู่ใกล้มหาวิทยาลัย เพื่อที่เธอสามารถเดินทางมาเรียนได้ โดยที่ไม่ต้องนั่งวินมอเตอร์ไซค์หรือรถประจำทาง เพื่อที่เธอจะได้ลดค่าใช้จ่าย โดยไม่จำเป็น หลังจากนั้นเวลาก็ได้ล่วงเลยผ่านไป จนกระทั่งเธอได้เรียนจบมหาวิทยาลัย เธอก็ได้ไปสมัครงาน และได้งานทำอยู่ที่สถานที่แห่งหนึ่ง ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากห้องพักที่เธออยู่ แล้วเธอก็ได้ทำงานอยู่ที่นั่นเป็นเวลาหนึ่งปี แต่ระหว่างที่เธอทำงานจนเกือบครบปี ก็ได้มีรุ่นพี่ที่ทำงาน ตามจีบเธอไม่เลิก พร้อมกับคอยดูแลตลอด แม้ว่าเธอจะไม่ได้ตอบรับคบเป็นแฟน แต่รุ่นพี่ก็ยังคอยเอาใจใส่เธอแบบนี้ตลอด จนเธอใจอ่อน หลังจากนั้นไม่นาน เธอจึงตัดสินใจตอบรับคบเป็นแฟนกับรุ่นพี่ที่ทำงาน แม้กระทั่งรุ่นพี่ที่ทำงานด้วยกัน ต่างพากันบอกว่ารุ่นพี่คนนี้เขาเป็นคนเจ้าชู้แต่ตัวของเธอเองก็ไม่ได้สนใจในคำพูดของรุ่นพี่ที่เขาคอยเตือน หลังจากที่เธอได้คบหาดูใจกับพี่ที่ทำงาน ในระยะเวลาเพียงสามเดือน พี่เขาก็ยังคงคอย take care และดูแลเธอไม่ขาด พร้อมกับเอาใจใส่เธอทุกอย่าง และตามใจเธอตลอด ไม่ว่าเธอจะกินอะไร หรือจะไปเที่ยวที่ไหน พี่เขาจะพาไปเสมอ และไม่เคยขัดใจเธอเลยสักครั้ง ตอนนั้นเธอมีความรู้สึกว่า ทำไมผู้ชายคนนี้ถึงได้ดีกับเธอขนาดนี้ มันทำให้เธอรู้สึก ว่าผู้ชายคนนี้แหละ ที่เธออยากจะแต่งงานด้วย และอยากใช้ชีวิตร่วมกันแบบนี้ตลอดไป แต่คนในที่ทำงานต่างพากันมองว่าไม่เห็นด้วย และไม่คิดว่ารุ่นพี่คนนี้จะเปลี่ยนนิสัยได้ เพราะว่าเขาเคยทำให้ผู้หญิงร้องไห้มานับต่อนับแล้ว แต่ว่านวลก็ยังคงคิดว่ามันไม่ใช่เรื่องจริง ถึงต่อให้เป็นเรื่องจริง ยังไงซะ รุ่นพี่เขาก็คงไม่กล้าทำแบบนี้กับเธอหรอก เพราะเธอคิดว่าตลอดระยะเวลาที่เธอคบมา รุ่นพี่ก็ยังคงทำนิสัยเหมือนเดิมก็คือคอยดูแลเอาใจใส่เธอตลอดและไม่เคยทำให้เธอเสียใจแม้สักครั้งเดียวจนกระทั่งเวลาก็ได้ล่วงเลยผ่านไปเป็นเวลาหนึ่งปีเธอก็ได้มีความรู้สึกเหมือนกับว่าเธอกำลังจะแพ้ท้องหลังจากที่เธอเลิกงาน เธอก็ได้แวะร้านขายยาเพื่อไปซื้อที่ตรวจครรภ์แล้วหลังจากนั้นเธอก็ได้นำกลับไปตรวจที่ห้องผลออกมาปรากฏว่าเธอกำลังตั้งท้องตอนนั้นเธอรู้สึกตกใจมากเพราะเธอไม่คิดว่าตัวเองจะท้องได้หลังจากที่เธอมีเพศสัมพันธ์กับรุ่นพี่ทุกครั้งเธอได้กินยาคุมมาโดยตลอดมันจึงทำให้เธอแปลกใจว่าเธอท้องได้ยังไงแต่ถึงอย่างนั้นเธอก็ได้คิดไปในทางที่ดีว่าถ้ารุ่นพี่รู้เรื่องนี้เขาจะต้องดีใจไม่น้อยไปกว่าเธอแน่ๆแต่สิ่งที่เธอคิดมันกลับตรงกันข้ามหลังจากที่รุ่นพี่ได้กลับมาที่ห้องเธอก็ได้บอกกับรุ่นพี่ว่าเธอกำลังท้องแต่รุ่นพี่เขากลับตอบกลับมาว่ามันไม่ใช่เวลาที่จะมาพูดเล่น แล้วหลังจากนั้นเธอก็ได้ยื่นที่ตรวจครรภ์ให้กับรุ่นพี่ดูพอรุ่นพี่ของเธอได้เห็นที่ตรวจครรภ์รุ่นพี่จึงได้พูดออกมาว่ามันเป็นไปได้ยังไงเธอไม่ได้กินยาคุมหรอกเหรอพร้อมกับมีอาการที่ดูแปลกไป ตอนนั้นเธอจึงได้บอกกับรุ่นพี่ไปว่าพี่รักหนูมากไม่ใช่เหรอแล้วทำไมถึงไม่ดีใจที่จะได้มีลูกกับหนูหลังจากนั้นรุ่นพี่จึงได้บอกให้เธอไปนำเด็กออกพร้อมกับบอกกับเธออีกว่าถ้าหนูยังอยากคบกับพี่ต่อจงเชื่อฟังคำพูดของพี่ถ้าไม่งั้นเราก็จบกันแค่นี้พอเธอได้ยินคำพูดของรุ่นพี่แบบนั้นเธอรู้สึกเสียใจมากและทำอะไรไม่ถูกเธอจึงไม่กล้านำเรื่องนี้ไปเล่าให้ใครฟังและเธอก็ได้พูดขู่กับรุ่นพี่ไว้ว่าถ้ารุ่นพี่ไม่รับผิดชอบเรื่องเด็กในท้องหนูหนูจะเอาเรื่องนี้ไปบอกพี่ๆที่ทำงานเพื่อให้เขาได้รับรู้ว่าพี่ทำอะไรกับหนูแล้วสักพักรุ่นพี่เขาก็ได้บอกว่าก็ลองดูสิถ้าหนูไม่อายเพราะยังไงซะคนที่ทำงานเขาก็รู้เรื่องพี่กันอยู่แล้วว่าพี่เป็นคนเจ้าชู้และพี่ก็เชื่อว่าหนูก็น่าจะรู้เรื่องนี้ก่อนที่หนูจะมาคบกับพี่ซะอีกพอรุ่นพี่พูดจบเขาก็ออกจากห้องไปทำให้เธอนั่งร้องไห้อยู่เพียงลำพังภายในห้องและเวลาก็ได้ล่วงเลยผ่านไปเป็นเวลาสามเดือนแต่เธอก็ยังยืนยันคำเดิมกับรุ่นพี่ว่าเธอจะไม่เอาลูกออกแล้วหลังจากนั้นรุ่นพี่ก็ได้ตัดขาดกับเธอหลังจากนั้นเธอก็ได้กลับมาใช้ชีวิตคนเดียวตามปกติแล้วไม่นานนักพี่ๆที่ทำงานเขาก็ได้ถามกับเธอว่ารู้ข่าวหรือยังว่ารุ่นพี่ของเธอเขาไปมีแฟนใหม่แล้วนะเขาเพิ่งเลิกกับเธอได้ไม่นานเองนี่ดีนะที่หนูยังไม่ท้องกับมันเพราะยังไงซะมันก็ไม่คิดที่จะรับผิดชอบอยู่แล้วแหละแถมมันยังมีหน้ามาบอกผู้หญิงอีกนะว่าให้ไปเอาเด็กออกไม่งั้นมันจะเลิกคบเชื่อพี่เถอะพี่เห็นเรื่องนี้มาก่อนเมื่อนวลได้ยินพี่ที่ทำงานเล่าให้ฟังแบบนั้นเธอจึงตัดสินใจบอกพี่ที่ทำงานว่าเธอกำลังตั้งท้องพอพี่ที่ทำงานกับนวลได้ยินแบบนั้นเขาก็ได้อึ้งไปพร้อมกับบอกนวลว่าอย่าไปเอาเด็กออกนะ หลังจากนั้นพอเธอเลิกงานเธอก็ได้ไปแวะร้านข้าวร้านหนึ่งที่เธอชอบกินกับรุ่นพี่คนนั้นเพราะเธอหวังว่าจะซื้อกลับไปกินที่ห้องแต่เธอก็ต้องมาเจอกับภาพที่มันบาดตาบาดใจเพราะรุ่นพี่ของเธอกำลังนั่งกินข้าวกับแฟนใหม่อย่างอร่อยอร่อยเมื่อเธอเห็นแบบนั้นเธอจึงรับไม่ได้เธอจึงได้เดินเข้าไปเตือนผู้หญิงคนนั้นว่าอย่าคบกับรุ่นพี่คนนี้ถ้าไม่อยากเสียใจเหมือนกับเธอแต่แฟนใหม่ของรุ่นพี่ได้ตอบเธอกลับมาว่าดูสภาพตัวเองก่อนนะหนูก่อนที่จะมาเตือนคนอื่นแล้วอีกอย่างก็เลิกยุ่งเรื่องผัวชาวบ้านเขาได้แล้วนะพอเธอได้ยินแบบนั้นเธอกลับรู้สึกเสียใจหนักกว่าเดิมมันทำให้เธอนึกถึงคำพูดของพี่ที่ทำงานขึ้นมาทันทีว่ารุ่นพี่คนนี้เป็นคนเจ้าชู้ที่คบไม่ได้หลังจากนั้นเธอก็ได้เดินทางกลับมาที่ห้องด้วยความที่เธอยังเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและอีกใจหนึ่งของเธอก็แค้นที่ไม่สามารถทำอะไรรุ่นพี่คนนั้นได้เลยและได้เอาแต่โทษตัวเองกับสิ่งที่เกิดขึ้นเธอจึงไม่มีหน้าไปหาพ่อกับแม่แล้วถ้าพ่อกับแม่รู้เรื่องนี้ล่ะเขาจะเสียใจขนาดไหนจากนั้นเธอจึงตัดสินใจคิดสั้นเขียนจดหมายลาตายไว้ในห้องพร้อมกับบอกว่าหนูรักพ่อกับแม่มากและเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วจากนั้นเธอก็ได้กินยาฆ่าตัวตายระหว่างที่เธอกำลังกินยาฆ่าตัวตายอยู่นั้นเสียงโทรศัพท์ของเธอก็ได้ดังขึ้นเป็นสายโทรเรียกเข้าจากแม่ของเธอแต่เธอก็ไม่สามารถรับสายได้เพราะเธอได้กินยานั้นไปเสียแล้วจากนั้นเสียงเคาะประตูก็ได้ดังขึ้นก่อนที่เธอจะหมดสติไปภาพพ่อกับแม่ก็ได้ลอยขึ้นมาอยู่บนหัวของเธอแล้วจากนั้นเธอก็ได้สิ้นใจภายในห้องพร้อมกับเด็กที่อยู่ในท้องต่อมารุ่นพี่ของเธอไม่รู้ว่าเธอได้เสียชีวิตไปแล้วในคืนนั้นเองระหว่างที่รุ่นพี่กำลังมีความสุขกับแฟนใหม่อยู่อยู่ๆก็ได้ยินเสียงคนเคาะประตูอยู่ที่หน้าห้องหลังจากนั้นรุ่นพี่ก็ได้ลุกขึ้นไปส่องดูอยู่ที่ตาแมวปรากฏว่าเป็นนวลที่ยืนอยู่หน้าประตูแล้วเสียงโทรศัพท์ของรุ่นพี่ก็ได้ดังขึ้นจากนั้นเขาจึงได้เดินกลับไปรับสายซึ่งเป็นเพื่อนที่ทำงานเขาได้โทรมาบอกกับรุ่นพี่ว่ารู้ข่าวยังว่าแฟนเก่าเองเสียแล้วนะรุ่นพี่จึงได้ถามกับเพื่อนไปว่าใครว่าแฟนเก่ากูกูคบตั้งหลายคนกูจำไม่ได้หรอกเพื่อนจึงได้บอกว่าก็แฟนเก่าเองไงคนที่ชื่อนวลพอเขาได้ยินที่เพื่อนพูดแบบนั้นเขาจึงได้บอกสวนกับเพื่อนไปว่านวลจะตายไปแล้วได้ยังไงกูยังเห็นยืนอยู่หน้าห้องประตูกูอยู่เลยหลังจากนั้นสายโทรศัพท์ก็ได้ตัดไปเขาจึงตัดสินใจเดินไปดูที่ตาแมวอีกรอบหนึ่งปรากฏว่านวลก็ยังคงยืนอยู่อยู่ที่หลังประตูแต่นวลก็ได้มีท่าทีแปลกๆอยู่ๆเลือดก็ได้ไหลออกมาจากที่ตาของนวลซึ่งตอนนั้นเขาพยายามที่จะขยี้ตาดูว่าสิ่งที่เขาเห็นนั้นไม่ใช่เรื่องจริงแล้วสักพักเสียงของนวลก็ได้ดังขึ้นพร้อมกับพูดขึ้นมาว่ากูจะเอามึงไปอยู่ด้วยหลังจากนั้นก็ได้มีเสียงหัวเราะตามมาเมื่อเขาเห็นแบบนั้นเขาจึงช็อกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วเขาก็เชื่อแล้วว่าที่เพื่อนเขาโทรมาเป็นเรื่องจริงณตอนนั้นเองเขายังทำอะไรไม่ถูกเลยได้โทรให้เพื่อนให้มาหาที่ห้องแล้วหลังจากนั้นเขาจึงได้หันหน้าไปถามแฟนใหม่ว่าเมื่อกี้นี้เธอได้ยินเสียงอะไรหรือเปล่าแต่แฟนใหม่ของเขากลับเงียบจากนั้นเขาจึงได้เดินไปหาแฟนใหม่ที่อยู่บนเตียงและเขย่าตัวพร้อมกับถามว่าเธอได้ยินเสียงอะไรหรือเปล่าพอแฟนใหม่ของเขาได้หันหน้ามามันกลับกลายเป็นหน้าของนวลแล้วเธอก็ได้พูดขึ้นมาว่า กูจะเอามึงไปอยู่ด้วย หลังจากนั้นเขาก็ได้สลบไป รู้ตัวอีกทีหนึ่งเขาก็ได้อยู่ที่โรงพยาบาล แล้วอยู่ๆพี่พยาบาลคนหนึ่งเขาก็ได้เดินมาบอกกับเขาว่า คุณเนี่ยเป็นคนที่โชคดีมากๆเลยนะคะ คุณรู้ไหมว่าแฟนของคุณมานอนเฝ้าคุณทั้งวันเลย พร้อมกับลูกชาย แต่ตอนนี้ไม่รู้ว่าเธอหายไปไหนแล้ว เมื่อกี้ยังเห็นอยู่เลยนี่นา พอพูดจบพยาบาลก็ได้หันหน้ากลับมาหาเขา และเขาก็ต้องช็อกอีกรอบหนึ่ง เพราะใบหน้าที่เขาเห็นนั้นเป็นใบหน้าของนวล ทุกวันนี้รุ่นพี่คนที่เคยเป็นแฟนเก่าของนวล เขาก็ได้ตัดสินใจบวชให้นวลกับลูกแบบไม่สึกอีกเลย และนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดของเรื่องตายทั้งกลมใครที่ฟังจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องผีจับขากันด้วยนะครับ ส่วน อี พี หน้าจะเป็นเรื่องอะไรไว้มารู้กันต่อนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ